ตอบคำถามท่านที่สอบถามมาว่าลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วยังอยู่ในขั้นตอนที่สองจะทำอย่างไรดีนะครับ ขั้นตอนนี้หมายถึงระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลใบหน้าและอัตลักษณ์ต่างๆของท่านนะครับ ให้ตรงกับข้อมูลปัจจุบันตามทะเบียนราษฎร์เนื่องจากท่านยังไม่เคยลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก่อน และท่านมาลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลาตรวจสอบนานกว่าคนที่เคยยืนยันตัวตนในแอปทางรัฐมาแล้วก่อนที่จะมาลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็อาจจะรอ สองถึงสาม วันนะครับ และก็ทำตามขั้นตอนที่เขาจะแจ้งมาเป็นระยะระยะ แต่หากท่านไม่สบายใจนะครับ ท่านสามารถไปที่ที่ทำการไปรษณีย์ เซเว่นอีเลฟเว่น ที่มีเคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือว่าตู้บุญเติมที่มีกล้องมีสัญลักษณ์ อี เค วาย ซี ไปยืนยันตัวตนที่จุดเหล่านี้ได้นะครับ โดยนำสมาร์ทโฟนและบัตรประชาชนตัวจริงของท่านไปยืนยันตัวตนได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นจุดเดียวแบบเบ็ดเสร็จเลยมีคนคอยอำนวยความสะดวก ผมแนะนำไปที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศครับ